ดูบ้านท้าย <laughs> คุณเจ้าโดนบังมิดเลย สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็จะพาไป เดินเล่นกับน้องๆอีกเช่นเคยนะครับ <laughs> ไปครับไปครับวันนี้ แม่แม่แม่ เอฟ ซีถามว่าทำไมไม่พาพี่เดือนไปด้วยก็คือหนึ่งพี่เดือนพ่อเรือนจับได้คนเดียวนะครับสองคือช่วงนี้พี่เดือนคึกนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับ แล้วก็สามพี่เดือนเวลาเดินแล้ว ถ้าถ่ายไปเดี๋ยวมีดราม่านะครับแม่แม่ พี่เดือนจะไม่ค่อยนิ่งนี่ อธิบายไว้ก่อนตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับแม่แม่ครับ งานอาการช่วงนี้เหมือนใกล้จะตกมันและใกล้ของจริงแล้ว คึกมากนะครับตัว วันนี้ก็ กิน ต้นไผ่กันไปก่อนนะครับ ดู ดูบ้านท้าย <laughs> คุณเจ้าโดนบังมิดเลย โดนตูดพี่ดาวกับแม่แป้งบังมิดเลยดู <laughs> ดูบ้านท้ายนะผม <laughs> ไปครับไปครับ ก็จะพาชมเดินไปสักครึ่งทางนะครับแม่แม่ เดินสักครึ่งทางนะครับ ไปไป นี่ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงประมาณห้าโมงกว่าๆนะครับวันนี้รู้สึกว่าแดดจะ แรงหน่อยนะครับ ตรงนี้ดูไม่ค่อยมืดเลยเหมือนสี่โมงเลย <laughs> แต่ห้าโมงกว่าแล้วนะครับ โอ้วันนี้เดินไม่ทัน รถไฟฟ้าแม่วอแม่วอนขี่ไปแล้วเราต้องเดินเอานะครับวันนี้เดินไม่ทันจันเจ้าครับ โอ้ย ไปเจ้าไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปเลยพี่ปื้มรัดแล้วพี่ปื้มย่างรัดเอาแล้ว โอ้วันนี้เดินมา แล้วไปฝั่งไหน ตรงไปเหรอ ว่า เราต้องวิ่งนะครับ เราต้องวิ่ง วิ่งแข่งกับจันเจ้า เป็นบรรยากาศยาม ยามเย็นๆนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องขออภัยที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ช่วงเมื่อกี้ก็แม่แม่ เอฟ ซี มาไม่มีจังหวะเลย พวกป้าลีป้าแขกมานะครับ จะถ่ายก็ไม่ค่อยมีจังหวะถ่ายก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับก็เลยลง วันเว้นวันบ้างนะครับ <laughs> นะครับเดี๋ยว หลังจากยี่สิบหกน่าจะลงเช้าเย็นวันละคลิปแล้วนะครับ ขอต้องพาแม่วอนไปรับปริญญาพี่สาวก่อนนะครับเพราะ จะเว้นพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน เว้นอีกสองวันครับน่าจะเว้นอีกสองวันแล้วจะมาลงคลิป <laughs> คิดไม่ออกนะครับว่าจะถ่ายอะไร <laughs> ก็เลยมาขโมยถ่ายตอนเดินเล่นครับเผื่อแม่แม่พี่อยากเห็นเวลาน้องๆเดินกันนะครับ เสียง เสียงรองเท้าน่าจะเสียงดังไหมวันนี้ไม่รู้จะเข้ากล้องไหม ใส่รองเท้ามาผิดคู่ครับ <laughs> โอ้เสียงดังแน่นอนเลยต้องขออภัยนะครับถ้ามีเสียงรองเท้านะครับ พยายาม เดินไม่ให้มันดังแล้วแต่มันก็ดังเหมือนเดิม ไปดูใกล้ๆน้องดาวกัน นี่ นี่นะครับ บรรยากาศ ชิวๆชิวๆนะครับผม ตึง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  ไปไป โอ้โห
เออปอกท้ายเอ๊ะ ท้ายก้อนเลย
ไป ไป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  ก็เดินเล่นวันนี้ก็เดินทางเก่าเหมือนเดิมนะครับ โอ้ยมาตรงนี้ทีไรรู้สึกว่าจะดีดมากเลย แวะจะแวะอย่างเดียว เฮ้ยเป็นตาตดดูดู ดูเหนียงน้องดาว เดินออกกำลังกายยังไงอ้วนขึ้นทุกวันเลย เดินทุกวันอ้วนทุกวันครับ
โอ้เสียงกี่เขา อะไรน้องก็หลิงมา เรื่องกับเจ้าเรื่องกี่เขา
จุ๊บ ดู วันนี้จะเป็นยังไงครับมาดูพี่หมา ถึงแก๊งนี้แล้ว ไม่เห่าช้างนะเห่าแต่ผมนี่แหละผมว่า โอ้โหโผล่มาแล้วจันเจ้าช่วยพี่ปื้มด้วยเอาเอา เอา เอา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  หลบก่อนครับหลบก่อนครับ หลบก่อนครับหลบให้พี่ช้างไปก่อน หลบพักพักเบรกก่อนครับหลบก่อนครับ เจ้าเจ้าบอก เจ้าบอกเจ้าไม่เกี่ยวเจ้าไม่เกี่ยว <laughs> หลบมากินต้นไผ่ก่อนครับเออ ข่าวของเพื่อนเบิร์ดซะ <laughs> ไม่จอดแวะพักข้างทางก่อนนะครับ ไปไปพี่หมาไปแล้วพี่หมาไปนู่นแล้วสบายแล้วเรา ไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดึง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 มาดูลองดูข้างหน้ากัน ไปทันไหมเฮ้ย เดินออกกำลังกายพอดี เจ้าเจ้าเจ้าคือสิ่งไงเจ้าเบรกไงเจ้า ไอ้ปื้มถอยมาท่าน เฮ้ย ดูครับ เอานะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับ ช่องพังจันเจ้ากับตุ้มปอนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ